พุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์เปิดธรรมที่ถูกปิดเรื่อง ปฏิจจสมุปบาทในฐานะเป็นกฎสูงสุดของธรรมชาติ ภิกขุทั้งหลายเราจักแสดงซึ่งปฏิจจสมุปบาทคือธรรมอันเป็นธรรมชาติอาศัยกันแล้วเกิดขึ้นแก่พวกเธอทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงฟังซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั้นจงทำในใจให้สำเร็จประโยชน์เราจะกล่าวบัดนี้ ภิกขุทั้งหลายก็ปฏิจจสมุปบาทเป็นอย่างไรเล่า หนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะย่อมมีภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุที่พระตถาคตทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นก็ตามจะไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียวคือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาธรรมัตติตา คือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดาธรรมนิยามตา คือความที่เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิทัปปัจจยตา ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะย่อมถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติย่อมตั้งขึ้นไว้ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจงย่อมทำให้เหมือนการหายของที่คว่ำและได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่าภิกขุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงมาดูเพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะย่อมมีดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุดังนี้แลธรรมธาตุใดในกรณีนั้นอันเป็นตตตาคือความเป็นอย่างนั้น อันเป็นอวิตตตาคือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น เป็นอนัญญตตาคือความไม่เป็นไปโดยประการอื่นเป็นอิทัปปัจจยตาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ภิกขุทั้งหลาย ธรรมนี้เราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทคือธรรมอันเป็นธรรมชาติอาศัยกันแล้วเกิดขึ้น สอง ภิกขุทั้งหลายเพราะภพเป็นปัจจัยชาติย่อมมี สาม ภิกขุทั้งหลายเพราะอุปาทานเป็นปัจจัยภพย่อมมี สี่ ภิกขุทั้งหลายเพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปาทานย่อมมี ห้า ภิกขุทั้งหลาย เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาย่อมมีหก ภิกขุทั้งหลายเพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาย่อมมี เจ็ด ภิกขุทั้งหลายเพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะย่อมมี แปด ภิกขุทั้งหลายเพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะย่อมมีเก้าภิกขุทั้งหลายเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปย่อมมี สิบภิกขุทั้งหลายเพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณย่อมมีสิบเอ็ด ภิกขุทั้งหลายเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารทั้งหลายย่อมมีภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุที่พระตถาคตทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นก็ตามจะไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียวคือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาคือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา คือความที่เมื่อสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะย่อมถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้นครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้ว ย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติย่อมตั้งขึ้นไว้ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เป็นเหมือนการหายของที่คว่ำ และได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่าภิกขุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงดูเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารทั้งหลายย่อมมีดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุดังนี้แลธรรมธาตุใดในกรณีนั้นอันเป็นตตตาคือความเป็นอย่างนั้น เป็นอวิตตตาคือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้นเป็นอนัญญตตาคือความไม่เป็นไปโดยประการอื่นเป็นอิทัปปัจจยตาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ภิกขุทั้งหลายธรรมนี้เราเรียกว่า ปฏิจจสมุปบาทสาธุสาธุ